เย่เย่ฉลองจ้า เพลงวนเวียน สาม ล้านวิวแล้ว โดยนุกได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า สาม ล้านวิว วนเวียนนุกธนดล เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะ อย่าหยุด ขอบคุณภาพปกฉลองเพลงวนเวียนสวยๆให้นุกด้วยนะครับ สวยทุกอันเลย แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกับนุกเป็นจำนวนมาก สุดยอดเลยจริงๆ โดยเพลงวนเวียนเป็นเพลงที่ติดหูตั้งแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เนื้อหาฟังง่ายเข้าถึงผู้ฟัง รวมทั้งดนตรีและมิวสิก ยังได้คนของใจมากำกับ แถมได้วิวสวยๆที่น่าน และเพื่อนๆในแก๊งมาร่วมเต้น ทำให้เพลงนี้มีครบทุกอย่าง ขอให้เพลงนี้เดินทางไปเรื่อยๆ เหมือนอย่างที่นุกบอกไว้นะคะ แอดมินขอกล่าวคำว่ายินดีด้วย สุดยอดจริงๆค่ะ แฟนคลับฟังกันบ่อย ได้ทางช่อง YouTube ช่องสิงห์ Music Channel ได้เลยจ้า